Bew pakorn Shop รับฟาร์ม map ต่างๆ Grow a Garden Toilet Tower Defense Hunty Zombie Fish It Garden Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วยังมี Robux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
มาครับผมคลิปนี้เราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวละครจากอัปเดตที่ เจ็ดสิบเจ็ด อัปเดตของ Godly Shimon นะครับน่าจะเป็นตัวละครสุดท้ายแล้วแหละจากอัปเดตนี้เนาะก็ตัวละครอย่างโยโรนะครับก็เห็นในแชทเขาบอกว่าชื่อโยโกะไหมตัวละครนี้นะครับโยโร เอ็ม แปดสิบสอง เนาะเป็นระดับ Celestial นะครับวางแอร์เป็นไร้ธาตุแล้วก็ตีกายภาพนะครับ damage เริ่มต้นเนี่ย สองร้อยสิบสาม เอ็ม โอ้โหระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด cooldown หกสิบเก้าจุดห้า นะครับ buff กิจแล้วก็ถ้วยทองเนาะ skill T เนี่ยผมแนะนำว่าเป็นสายคีนะครับอันนี้นะ แล้วก็ blessing มี blessing ด้วยก็สามารถไปใส่กันได้ผมกลัวใส่แล้วจะไปทับของเจ้าของเขานะครับ <laughs> โอเคส่วนวิธีการหานะครับตัวละครอย่างโยโกะเนาะก็ต้องไปที่ตัว summon นะครับโยโกะจะอยู่ใน summon นะสามารถเลือกได้ทั้ง selection อ่ะอย่างนี้นะครับแล้วก็ Ultimate ทั่วไปที่จะเข้ามาเป็นระดับ mythic เนาะโยโรเป็นระดับ mythic นะครับ ส่วนของ Evo มาที่ Story นะครับแล้วก็เข้าไปในด่านอย่างนี้ด่านล่าสุดเลยนะครับ Kamina City เนาะอยู่ในเอ่อ Story Act หกนะครับนี่ผมแนะนำว่าเป็นเอ่อ Purgatory แล้วกันนะครับโอกาสออกเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การันตีอยู่ที่ สิบ รอบนั่นเองสำหรับตัวของ Evo อย่างของโยโกะเนาะโอเคก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของนนท์นะขอบคุณสำหรับ ไอ ดี ที่ส่งมาให้รีวิวด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใน map นะครับว่าตัวละครอย่างโยโกะเป็นแบบไหนเก่งยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี้ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับผมกลัวแบตเสื่อมนะครับผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยครับผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบบาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่หนึ่งเท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึงสามเท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวเนี่ยแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกหนึ่งตัวละครนะครับน่าจะเป็นตัวละครสุดท้ายแล้วแหละเนาะก็คือตัวละครอย่างโยโรอันนี้ผมไม่รู้ชื่อจริงๆเขานะว่าเขาชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวไปหาข้อมูลอีกทีนึงเนาะ ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง damage เริ่มต้น สองร้อย กว่าล้านนะครับนี่นี่วงการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนาะ cooldown หกสิบเก้า วินะครับนี่แล้วก็ cri chance นะครับร้อยโอ้เยอะอยู่นะ เริ่มต้นมาอ่ะเดี๋ยวเรามาดู passive กันเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ passive แรกนะทุกคนตัวของโยโกะใช่ไหม โยโกะเขาก็คือ passive เนี้ย จะมีตัวเนี่ยเลขอยู่บนหัวนะครับ ซึ่งเลขเนี้ยมันจะนับตาม cooldown ของโยโกะเนาะไม่รู้ว่าผมเรียกผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โยโกะเนาะในการที่จะการโจมตีของโยโกะเนี่ยเขาจะไม่ได้คิดตามนี้นะทุกคนมันคือคิดตาม passive อันนี้ การโจมตีก็คือเมื่อเมื่อถึงศูนย์นะครับก็คือถึงศูนย์นะจะมีการโจมตีเนาะในการที่จะทำให้ตัวของโยโกะเนี่ยโจมตีได้ไวๆเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับก็คือ หนึ่งนะครับผมเมื่อมีการคิวนะครับในระยะของตัวโยโกะเนี่ยจะลดสองวินะครับแล้วก็ถ้ามีเพื่อนที่อยู่ในระยะเนี่ยโจมตีจะมีการลด cooldown ด้วยนะครับ ศูนย์จุดห้า วิอ่าอันนี้สองวิอันนี้ ศูนย์จุดห้า นะ แล้วก็ถ้ามีการตีติดคีในระยะนะครับก็จะลดอีก ศูนย์จุดสองห้า หมายความว่ายิ่งตียิ่งตียิ่งคิวยิ่งติดคีตัวของโยโกะก็จะตีไวขึ้นมากนะครับตีแบบพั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 บเลยนะครับเนี่ยไอ้ cooldown ของเขาเนี่ยจะลดไวมากประมาณนี้อันนี้คือ passive แรกนะครับ passive ต่อมา Heavy Weapon นะครับ โดยคีพื้นฐานนะครับคีเชงนะโอกาสคีจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่โดยคีที่เกินมาเนี่ยอันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าคีที่เกินมานะครับจะแปลงเป็นคี damage นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อคีเชง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เอส พี เอ เนี่ยจะไม่สามารถลดได้เนาะยังไงก็ตามนะครับโดย เอส พี เอ เนี่ยจะเอ่อเมื่อโดนลดนะครับจะเปลี่ยนเป็น สองเปอร์เซ็นต์ damage ต่อหนึ่ง เอส พี เอ ก็คือถ้าเราเอาเลกูลัสมาเล่นเนี่ยเขาก็จะได้ damage ตรงนี้ไปด้วยนะแล้วก็จะเพิ่ม damage เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบ ระยะนะครับโอ้ เออประมาณนี้นะก็เป็นการ boost damage ให้กับตัวเองเนาะต่อมา Spiral Power อ่ะ Spiral อ๋อคงจะไม่ได้มีสว่านหรอกใช่ไหม อ๋อไม่น่าไม่น่า ทุกๆ wave ที่เอ่อหลังจากจากวางเนาะทุกๆ wave ที่ผ่านไปนะครับหลังจากวางนะครับจะเพิ่ม damage นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ damage เกี่ยวกับธาตุนะครับใส่มอนทุกเอ่อใส่ธาตุทุกตัวนะครับก็คือเป็นการโจมตีโดยปกติแล้วเนี่ยคือโยโกะตอนนี้เขาเป็นธาตุตัวของไร้ธาตุใช่ไหมการโจมตีปกติเนี่ยมันคือทำ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือสองร้อยสามสิบเก้าแบบตรงๆไปเลยนะครับแต่พอมี passive นี้เนี่ยพอผ่าน wave ไปนะครับหนึ่ง wave จะบวก damage เกี่ยวกับธาตุเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าต้องผ่านไปกี่ wave วะเนี่ยถึงจะได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนานอยู่นะสิบ wave นี่ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ สิบ wave ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ wave ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าต้องผ่านไปหกสิบ wave นะครับถึงจะได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อทุกธาตุเลยเนี่ยแรงขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้อันนี้คือ passive ของตัวละครอย่างโยโกะเนาะเดี๋ยวเราอัพไปเลยนะครับ เอ้ย damage ดูดี damage ดูดีอยู่ เก้า บี นะครับ เก้า บี อืมอันนี้ต้นไม้ยังไม่ตันด้วยนะ อืมก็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 ได้อยู่มั้ง <laughs> <laughs> ก็ได้แหละ คือ passive เขาก็โจมตี ก็ต้องถ้าเล่นคู่กับแกมมี่แกมมี่ยิ่งตีไวยิ่งคีตัวนี้ก็จะ passive แบบเด้งรัวๆเลยไหมเนาะ passive ก็จะเด้งพับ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 เลยอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีถ้าตัวตีช้าๆมาเล่นกับตัวนี้ก็อาจจะอาจจะช้าหน่อยเนาะเออแต่เอาจริงๆตัวละครนี้ก็นึกถึงตัวอะไรนะจากเอมินะใช่ไหมจากไคจูหมายเลขแปดนะครับเออเอานึกถึงสมัยก่อนจริงๆนะที่พากันไปลงด่านธาตุแล้วก็ใช้ตัวละครอย่างมินะในการลงนะครับ damage ที่เวอร์สุดถึงจะตีช้า แต่ก็ยังน่าใช้สำหรับสมัยนั้นนะ <laughs> เออหลาย ๆ ตัวเนี่ยในอัปเดตนี้เนาะเป็นการเชื่อมกันหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เป็นตัว support กันแบบคือคือออกแนวมี support มีการเชื่อมโยงกันอะไรทำนองนั้นนะครับ เป็น passive ที่ connect กันเนาะโอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวละครอย่างโยโกะนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปด้วยนะครับผม เจอกันครับผม